ว้าวมุมกาแฟในป่าของน้าเล็กวันนี้นะ สดชื่นฮะสดชื่นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มา มาสูดเอาความสุขในธรรมชาติกับน้าเล็กยามเช้า เนี่ย ธรรมชาติสวยงามแบบนี้ หาได้ที่ไหนฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โห ตื่นเช้าจิบกาแฟชมธรรมชาติด้วย เจ้า ตัวเงินตัวทองฮะหรือว่าปีเฮ่ฮะ นี่แหละ อยู่กับธรรมชาติก็อย่างนี้แหละ เห็นอะไรที่มันหลากหลายนะ ตื่นเช้ามานี่ก็ มีความสุขกับธรรมชาติ ก็ อยากฝากถึง พี่น้องนะทุกคนนะที่เข้ามาชมกับน้าเล็กเนี่ย ความสุขมีอยู่รอบๆตัวเราฮะ ตื่นเช้ามาก็มาฉกฉวยมา หยิบเอามาเก็บเอานะ อย่าปล่อยให้มัน สูญหายไปนะ เสียดายฮะเนี่ย บรรยากาศดียามเช้าเนี่ยน้าเล็กก็ตื่นเช้ามาก็ เนี่ย จิบกาแฟฮะ ยังมีความสุขเลย เราต้องดูว่า ความสุขที่แท้จริงหรือว่าความสุขที่เสแสร้ง นะ ถ้าความสุขเสแสร้งเนี่ย มันก็จะ มีชั่วครั้งชั่วคราวทำอะไรไม่ค่อยยั่งยืนนะ แต่ถ้าใครที่ติดตามน้าเล็กเนี่ย จะเห็นว่า มุมกาแฟของน้าเล็กเนี่ย มีมาหลายปีแล้วนะ เราเอาสิ่งนี้แหละ ทำให้เรา มีความสุขในแต่ละเช้าแต่ละเช้าที่ตื่นขึ้นมา เดิน รอบๆสวนเนี่ยก็มีอะไรให้ชมหลากหลาย เนี่ย น้าเล็กมาดู ไม้ที่ปลูกไว้ เห็นไหม อันนี้ ปีกแมลงสาบ หรือว่า เออ อะไรนะ เนี่ยพูดไปพูดมาก็ลืมชื่อ แล้วก็พวกเดฟต่างๆเราก็ปลูกให้เขาแบบว่าเฮ้ยมันเป็น ไม้ให้มันอยู่ในธรรมชาติให้มัน มีลักษณะเหมือนกับ ธรรมชาติจริงๆเนี่ยก็ผูกไปมันก็ เกาะเลื้อยขึ้นต้นไม้เห็นไหม มันจะดูรกๆดูอะไรเหมือนธรรมชาติจริงๆนะก็มีใบไม้มีอะไร พัดลงมานั่นก็ปล่อยให้มันอยู่ในธรรมชาติแบบนั้นแหละ เดฟนะก็ห้อยลงคลุมไป ตอนแรกที่น้าเล็กปลูกใหม่ๆนะ เราก็จะเห็นกระถางแบบชัดเจนเลยฮะ นะเห็นไหมฮะ กระถางนี่ก็เป็น กระถางม็อบพื้นนะที่เขาทิ้งแล้ว เนี่ยเอามาปลูก ในที่สุดพอ ไม้เราเนี่ยเลื้อยคลุมเห็นไหม มันก็จะปิด แล้วมันก็จะ มองเหมือนธรรมชาติไปเลยนะ เนี่ย ดอกของ คล้าใบละร้อยนะ เราก็มาใส่ด้วยกันนะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นระเบียบนะมีอะไรปลูกแทรกเกิดด้วยกันมันก็ ว่ากันไป อันนี้ พร้าวนกคุ้มนะมะพร้าวนกคุ้มไม้ป่านะ ก็มาใส่กระถาง เนี่ย พอมันโตขึ้นเราก็จะมองไม่เห็นกระถางแล้วก็มองเป็นเหมือนอยู่ในป่าเลย เตยด่างหรือว่าเตยทองนะก็ใส่ใส่ลงไป มีกระถางก็จับยัดยัดลงไป นี่ ต้นวัวพันเทียนะก็ตระกูลตะบองเพชร หูกระต่ายเนี่ย ก็น่ารัก มันก็เป็นส่วนที่เป็นต้นก็เป็นต้นไปนะ เป็นใบก็แยกออกมาสวยงามฮะ คือในแต่ละวันมันก็จะ มีอะไรที่มันแตกต่างออกกันไปเรื่อยๆนะมาดูดอกไม้ดูอะไรมีนิดหน่อยเสริมกัน นี่ อันนี้เป็น ว่านเพชรนารายณ์หรือว่า ว่านขุนโจรกลับใจนี้ออกดอกแล้วพี่น้องเห็นไหม ก็ได้มาจากคุณหน่อยนะเนี่ยไม้มงคลเราออกดอกแล้ว ก็ เดี๋ยวก็มาทำคลิปเรื่องของไม้มงคลอีก นะอันนี้ก็ให้ดูว่า มันออกดอก นี่ เฟิร์นเห็นไหมฮะ เฟิร์นต่างๆก็เอามาใส่รวมกันให้ปลูกรวมกันให้มันเกิดไปเถอะอยากเกิดยังไงก็เกิด เห็นไหม ตัวนี้ก็เฟิร์นเหมือนกันเฟิร์นนาคราช น้าเล็กต้องการให้มันขยายเพิ่มปริมาณ เพิ่มปริมาณเรื่อยๆจนมันเต็มตรงนี้แล้วต่อไปเราก็จะ มีวัตถุดิบในการนำเอาไป ตกแต่งแล้วเอาไปจัดสวนไปอะไรก็ได้นะ นี่ ตัวนี้ก็ ว่านค้างคาวดำเห็นไหมแล้วก็เอามาปลูกรวมกันนี่แหละ เพราะว่า อันนี้ที่เอาลงดินเพราะว่าต้องการที่จะให้ ตัว เมล็ดของเขาเนี่ยมันร่วงหล่นลงพื้น และให้มันงอกเองธรรมชาติ ถ้าฝนมาชื้นๆเดี๋ยวมันก็งอกนะ ต้อยติ่งฝรั่งก็เสริมกันเข้าไปนะ ว่านนกยูงหรือว่าสาคูด่างใส่ไป นะ คือ ไม่ต้องไปเลือกอะไรมากมายว่าเอ้ยตัวนั้นตัวนี้มัน สวยไม่สวย ใส่ลงไปมันธรรมชาติมันอยู่รวมกันเดี๋ยวมันก็งามเอง เนี่ย แม้ทั้งกะเพราที่มันมาเกิดนะแล้วก็ปล่อยให้เกิดไปว่านหางจระเข้อยู่ด้วยกันเออมันอยากอยู่ก็อยู่ เนี่ย ครุฑ ลังกาเล็บครุฑลังกาเล็บครุฑ ใบด่างอะไรเงี้ยอยู่ในกระถางมันเลี้ยงไม่ไหวเราต้องรดน้ำ มากนะก็เอาลงดิน อย่างน้อยให้มีราก ลงดินแล้วก็ยึดอยู่ อย่างน้อยมันก็ไม่ตาย ต่อไปเราอยากขยายอยากอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เนี่ยดอกไม้สี ส้มๆเนี่ย สังกรณีนะดอกสีส้ม ก็มีดอกสีม่วงดอกสี ขาวสีเหลืองอะไรเงี้ย แต่ในนี้มีสีส้ม ก็สวยงาม และนี่เห็นไหม ให้ดู อ่า ตัวนี้โบตันนะ ใบฮะนะน้าเล็กปลูกไว้ในตะกร้าเสียบไว้ในตะกร้า เนี่ยก็เดี๋ยวขึ้นเต็มฮะนะขึ้นเต็มตะกร้านี่แหละ เราก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะ กล้วยไม้ก็ ช่วงนี้หน้าแล้งก็ทนๆหน่อยนะรอหน้าฝน เนี่ยมันดูแล้วมันเหมือนป่าธรรมชาติจริงๆนะ เดี๋ยวต่อไป มันหนามันเยอะมันก็จะกลบสีที่เป็นพลาสติกอะไรเงี้ย ก็จะมองเป็น ธรรมชาติซะเยอะเลย เนี่ย ตัวนี้คือ กล้วยไม้ของน้าเล็กนะที่ เอามาอนุบาลไว้ แต่ก่อนมันอยู่บน ต้นไม้ใหญ่นะ ที่ในสวนของโรงพยาบาลนะมัน เคยออกดอกเป็นช่อแบบใหญ่ๆมากๆเลยเป็นสิบยี่สิบช่อ นะใครเคยดูของน้าเล็กเมื่อ สี่ห้าปีที่แล้วคลิปที่ทำไว้นะ เนี่ยต้นนี้แหละที่อยู่บน ต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นจิกนะ ออกดอกเพียบเลย เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยได้รับ มาจาก เรือนกล้วยไม้นะชมรมเรือนกล้วยไม้ของพันทิพย์นะเพราะน้าเล็กเป็นชมรม เรือนกล้วยไม้อยู่ นะตอนนั้นใช้ชื่อว่าช้างเมืองชนนะ ก็คือ นะใช้ชื่อว่าช้างเมืองชนถ้าใครเป็น แฟนของ เรือนกล้วยไม้ก็จะ เจอน้าเล็กอยู่ในกลุ่มนั้น นี่พอเลี้ยงไปนานเนี่ย มันมีต้นโพมา หล่นอยู่กลาง ช่อตรงเนี้ย ว่าโอ้ แย่แล้วตาย <laughs> มันมันเหมือนกับจะตายแบบโอ้โหแบบ เหลือแต่โคนเหลือแต่เง่าอ่ะนั่นเล็กก็เลยต้องสอยออกมาแล้วมานุบาล ตอนนี้ โตขึ้นมาแล้วนะรอดแน่นอนนะ แต่ต้องใช้เวลา พอสมควรนะ ปีสองปีถึงจะได้ กอใหญ่ๆเหมือนเดิม ตอนนี้ยังไม่ออกดอกเดี๋ยวลุ้นกันนะหน้าฝนนี้ รับรองว่าได้เห็นดอกแน่นอน นี่แหละ เลี้ยงกล้วยไม้เลี้ยงไม้แต่ละอย่างเราต้องเข้าใจเขา ตรงนี้ก็เป็น เฟิร์นเหมือนกัน ใส่ลงไปฮะอยากได้อะไรก็ใส่ลงไป เฟิร์นมะขามบ้างเฟิร์น อะไรจำไม่ได้ละ <laughs> เยอะแยะนะใส่ลงไป ขอให้มันมีมีไว้ก่อน แล้วเขา ปรับสภาพเขาเจริญเติบโต ต่อไปเวลาเราจัดสวนเรามีวัตถุดิบ เนี่ยน้าเล็กก็เลี้ยงอย่างนี้แหละนะให้เขาอยู่ในธรรมชาติได้ก่อน แล้วค่อยว่ากัน อยากจัดสวนอยากจัดอะไรแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่ะครับผมเช้านี้นะ มุมกาแฟของน้าเล็กก็เนี่ยแหละพาชม มุม เหมือนกับเรียกว่า สวนป่าอเมซอนของน้าเล็กนะบน ต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยน้าเล็กก็ทำ รอบๆให้เป็นสวนป่าได้ นะ เป็นมุมกาแฟที่มา ชื่นชมแล้วมีความสุข อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ